ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดเรื่องฟิลเลอร์นะคะว่าคืออะไรใช้ในการรักษาอะไรแล้วเรามีข้อควรระวังอะไรนะคะในการรักษานะคะ พบกับคุณหมอแพทย์หญิงวลัยรัตน์หรือหมอโอนะคะเป็นหมอด้านผิวหนังนะคะ ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่า permanent filler หรือฟิลเลอร์ที่อยู่ถาวรนะคะจะใช้เมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเช่นกลุ่มซิลิโคนเหลวนะคะ โดยปัจจุบันกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีการนำมาใช้แล้วเพราะจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เช่นมีก้อนหรือมีพังผืดนะคะ อันที่สองคือ non permanent filler นะคะหรือเป็นฟิลเลอร์ที่สามารถย่อยสลายได้เองนะคะ กลุ่มนี้ที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นกลุ่ม hyaluronic acid นะคะซึ่ง hyaluronic acid เนี่ยเป็นสารที่อยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะสารตัวนี้ก็จะลดลงนะคะเราก็จะนำมารักษานะคะโดยทั่วไปสารนี้สามารถจะอยู่ในร่างกายเราหลังฉีดนะคะประมาณหกเดือนถึงสองปีนะคะ ฟิลเลอร์น่ะสามารถนำมาใช้ในการรักษาอะไรหลายอย่างนะคะเช่นกลุ่มริ้วรอยลึกนะคะหรือการเติมเต็มนะคะเช่นหน้าผากขมับนะคะใต้ตา ร่องแก้มนะคะหรือว่าการฉีดเพิ่มแก้มนะคะ ฉีดคางฉีดริมฝีปากนะคะรวมถึงมาฉีดบริเวณตัวนะคะเช่นหลังมือก็สามารถฉีดได้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็แนะนำให้ฉีดกับแพทย์ที่มีความชำนาญโดยตรงนะคะ เนื่องจากว่าการฉีดเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าพยาธิสภาพเนี่ยอยู่ที่ชั้นไหนนะคะแล้วเราควรเลือกสารที่เหมาะกับ พยาธิสภาพอันนี้ยังไงบ้างนะคะอย่างเช่นถ้าเรามีริ้วรอยเล็กๆนะคะเช่นบริเวณนี้นะคะหรือว่าหางตาเราก็จะฉีดเข้าไปที่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะ หรือในกรณีที่เรามีริ้วรอยที่ลึกมากขึ้นหรือต้องการจะเติมเต็มนะคะก็จะฉีดลึกลงไปนะคะชั้นหนังแท้นะคะ หรือการฉีดจมูกฉีด แก้มส้มฉีดคางนะคะในบางคนก็จะฉีดสามารถฉีดเข้าไปถึงกระดูกได้เลยนะคะซึ่งซึ่งเราขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพแล้วก็การเลือก สารที่จะฉีดนะคะว่าเราจะฉีดใช้โมเลกุลอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแพทย์เนี่ยก็ควรจะมีความชำนาญมากนะคะในการที่จะฉีดนะคะเพราะไม่งั้นก็จะเกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมาได้นะคะ นอกจากแพทย์แล้วเนี่ยก็ควรจะเลือกสารที่ผ่านอย.นะคะโดยสั่งจากบริษัทโดยตรงนะคะโดยสารที่ผ่านอย.เนี่ยจะเปลี่ยน มีหลายปัจมีมีหลายผลิตภัณฑ์นะคะ เช่นกลุ่ม Restylane นะคะ เป็นกลุ่มที่ประเทศต้นกำเนิดอยู่ที่สวีเดนนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีสารที่โมเลกุลเล็กไปถึงโมเลกุลใหญ่นะคะ สารโมเลกุลเล็กเช่น Restylane Vital Life นะคะ ก็นำมารักษาในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆ เช่นริ้วรอยใต้ตานะคะ ถ้าสารที่โมเลกุลใหญ่เนี่ยเราก็สามารถจะมาฉีดพวกร่องแก้มฉีดคางได้นะคะ จูวิเดิมนะคะ จะมาจากประเทศอเมริกานะคะ จูวิเดิมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายตัว ที่เราใช้บ่อยก็คือจูวิเดิมวอลูมานะคะ จะเป็นตัวที่ฉีดลงไปที่ชั้นลึกนะคะ สามารถจะเติมเต็มพวกร่องแก้มพวก เติมเต็มชั้นต่างๆได้โดยเฉพาะที่ร่องลึกนะคะ จูวิเดิมโวลิฟนะคะ ก็จะเป็นตัวที่โมเลกุลเล็กลงมานะคะ สามารถจะฉีดพวกใต้ตาเติมเต็มริมฝีปากได้นะคะ จูวิเดิมโวเบล่านะคะ ฉีดใต้ตานะคะ เบโลทาโร่นะคะ ประเทศต้นกำเนิดก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ โดยที่จะแบ่งจากโมเลกุลเล็กไปที่โมเลกุลใหญ่นะคะ โมเลกุลเล็กเช่นไฮโดรซอฟนะคะ เราก็นำมารักษาในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆนะคะ หรือว่าการเติมเต็มทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเป็นโมเลกุลใหญ่นะคะ ก็จะมีการฉีดพวก คางนะคะ ฉีดจมูกนะคะ Perfecta นะคะ ประเทศต้นกำเนิดก็คือฝรั่งเศสนะคะ Revanesse นะคะ ประเทศต้นกำเนิดคือแคนาดานะคะ Neuramis ประเทศต้นกำเนิดคือเกาหลี แล้วก็ Evo ประเทศต้นกำเนิดก็คือเกาหลีนะคะ โดยทั่วไปสารเนี่ยก็จะมีโมเลกุลเล็กไปถึงโมเลกุลใหญ่ ซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาว่าเราต้องการจะรักษาอะไรนะคะ เพราะว่า เราก็จะได้ใช้ให้ถูกต้องนะคะว่าใช้ใช้กับชั้นไหนเป็นต้นนะคะ หลังจากที่ฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วนะคะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงความร้อนนะคะ เช่นการทำเลเซอร์ การเข้าซาวน่านะคะ ภายในสองอาทิตย์นะคะ หลีกเลี่ยงตัวยาที่ทำให้เกิดอาการช้ำนะคะ พวกวิตามินต่างๆ เช่นจิงโกะ วิตามิน อี นะคะ หรือยาบางอย่าง เช่นแอสไพริน เอนเซดนะคะ ก็ควรที่จะ ยกเว้นไปนะคะ และเราก็ควรที่จะป้องกันนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะไม่ไปนวดบริเวณด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ย ผลผลข้างเคียงจากการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็สามารถจะเกิดได้นะคะ โดยทั่วไปก็จะมีหลายๆ หลายๆอย่างนะคะ เช่นเป็นผลข้างเคียงที่สามารถหายไปได้เลย เช่นเกิดรอยช้ำนะคะ พวกนี้ก็สามารถหายได้นะคะ แต่ถ้ากรณีที่เกิดผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ยในบางคนเนี่ย เช่นเราฉีดผิดตำแหน่งนะคะ ก็เกิดก้อนได้นะคะ หรือว่าฉีดเข้าไปที่เส้นเลือดเนี่ยก็ทำให้มีการตาบอดได้ ทำให้เนื้อตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะระวังแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์เลือกแพทย์ที่เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ เพื่อจะได้มีการแก้ไขถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์หรือเกิดผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดตามชมสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ